สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ตื่นสวยจ้า แม่บ้านก็มาขอเวลานะคะ ว่า ฉันจะมาทำความสะอาดเธอนะวันนี้ ว่าซั่น เธอจะให้ฉันมาทำตอนไหน เบิ่งเวลา 10 โมงแล้วจ้าทุกคนค่ะ ฉันนอนหัวกะตื่น ฉันก็เลยว่า เออ ฉันขอเวลาชั่วโมงหนึ่งได้บ่ ฉันสิไปอาบน้ำ ว่าซั่น นางก็ว่า โอเค โอเค ว่าซั่น ฉันก็เลยอาบน้ำแล้วนะคะ บ่มีหม่องไปจ้า ในเมืองฉันก็ว่า ฉันก็ไปมาแล้ว ไปเลาะมาใกล้จะเบิดแล้วนะคะ หม่องเที่ยวแถวๆ นี้นะคะ แต่ว่าเหลือแต่ทะเลจ้า บ่ทันได้มา เดี๋ยวเขาถามว่า อันเธอไปเที่ยวบาหลี ทะเลมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิบ่มีคำตอบให้คนถามนะคะทุกคน ก็เลยต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ เป็น white sand beach นะคะ ก็คือชายหาดสีขาวจ้า เหลียวเบิ่งงามบ่พี่น้อง น้ำเป็นตาเล่นจ้า บรรยากาศดีมากเลยนะคะ จะบ่ฮ้อนปานใดค่ะ บ่ฮ้อนส่ำอยู่ไทยนะคะ แต่ว่าส่วนหลายนะคะ เห็นอยู่แถวๆ นี้ เป็นชายหาดสีดำค่ะ เป็นสีดำเลยนะคะ อันนี้ผู้สาวจ้า ผู้สาว เขาก็มักเบิ่งเนาะ <laughs> เขาเจ้าก็งาม ค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะ ได้จ่ายประมาณ 10,000 รูเปียห์ 23 บาทไทยนะคะ
อันนี้ก็กับข้าวจ้า เฮาสั่งมื้อนี้นะคะ
อันนี้คือนาซีอายามค่ะ อันนี้ซอส อันนี้สเต๊กไก่นะคะ แล้วก็อันนี้แกงไก่ เป็นเหมือนแกงสีเหลือง อันนี้พริกค่ะ สั่งเผ็ดๆ มากินข้าวด้วยกันจ้า
รสชาติกับข้าวอยู่นี่ก็แซ่บจ้า เห็นบ่พุ้นไกลๆ พุ้น งมซาวหาแว่นตาจ้า คลื่นแฮงปานใดก็พากันใส่แว่นตาลงไปเล่น จั่งแม่นกางเกงในสิหลุด จั่งแม่นหาแว่นตานะคะ อันนี้เฮาก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เฮามาอยู่นี่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมันสิค่ำ เพราะว่าไกลจากในเมืองนะคะ มาประมาณ 40 กิโลนะคะ ไปกลับก็ประมาณ 80 กิโลนะคะ ส่ำสว่างไปอุดรเลยจ้า คลื่นแรงมากนะคะ เดี๋ยวสิใส่โลเคชั่นไว้ให้นะคะทุกคน กะขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย